อ่ะอีก <coughs> หนึ่งข้อครับที่ผมจะ พูดถึงว่าอย่าไปทำนะครับอย่าไปทำนะครับ ก็คือว่าชอบเอาชนะนะเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเถียงกันแล้วต้องเอาชนะอันนี้ไม่จำเป็นชีวิตคู่เวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันหมายความว่ามันเป็นทีมเดียวกันนะครับถ้าคนนึงแพ้อีกคนนึงจะแพ้ทันทีถ้าคนนึงชนะและอีกคนนึงแพ้ก็หมายถึงว่าแพ้อยู่ดี ดังนั้นถ้าเกิดมีเรื่องมีราวอะไรกันหรือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเนี่ยอย่าไปเอาชนะหลายคนจะพยายามจะเอาชนะแฟนตัวเองไร้ประโยชน์สิ้นดีมันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นเลยนะครับเถียงกันนี่ต้องกดให้อยู่ต้องบี้ต้องยกทุกอย่างจะเอาให้ตาย บางทีรู้ทั้งรู้ว่าเขาผิดอะทะเลาะกันพอบี้ถึงจุดจุดนึงต้องเปิดรูให้เขาด้วยนะ คือแบบเหมือนหยวนหยวนนะโอเคโอเคแล้วก็เลิกคุยกันเพราะเหมือนคุยจะรู้แล้วเขาจะผิดละนะฮะแต่บางทีก็เปิดรูให้เขานะครับมันจะได้ไม่มีใครแพ้ เพราะไอ้เวลาคนรู้สึกแพ้ถูกอีกฝั่งบี้จนรู้สึกว่ามัน อึดอัดหรืออะไรเนี่ยมันก็เกิดภาพจำขึ้นในหัวละแล้วมันก็จะรู้สึกไม่ดีไปอีกเป็นวันๆอันนี้ผมเคยยกตัวอย่างว่า เหมือนตอกตะปู ตอกตะปูนะคุณตอกลงไปโป้ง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 ถึงคุณเรียบร้อยขอโทษถอนตะปูออกอะไรรูในเนื้อไม้มันยังอยู่ใจคนมันเหมือนกันเลยนะฮะตรงนี้มันคล้ายๆกันนะฮะพอมันคล้ายๆกันดังนั้นบางทีคุณไปบี้อยู่เป็นแฟนบี้กันมากๆเรื่องเอาชนะอย่าไปทำนะไม่มีประโยชน์เลย บางทีบี้จนถึงจุดจุดหนึ่งเปิดรูให้เขาเดินออกไปยังง่ายกว่าแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปกันต่อได้ นะครับ อ่ะอันนี้ขอนะถ้าเกิดเวลาอยู่ด้วยกันกับแฟนเวลามีอะไรพวกนี้อย่าไปเอาชนะค้านกันเลยพยายามจะเคลียร์กันให้ลงตัวแล้วก้าวไปข้างหน้าต่อกันดีกว่านะครับ
คุณตั้งใจจะไป มองใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้เขารู้ว่าเราชอบเนี่ยเราจะใช้วิธีมองหลบ แล้วอีกสักพักก็มองอีก แล้วก็หลบไปทางอื่นอีก ยังไม่ต้องยิ้มนะอันนี้ยังไม่ต้องยิ้มนะอันนี้แค่เปิดหัวเรื่องเดี๋ยวเขาจะรู้สึกคนเราเนี่ยเวลา มีใครมาจ้องอ่ะมันเหมือนมันจะมีมันเหมือนมันจะมีสัญชาตญาณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะรู้ว่า มีคนมา มองเราอยู่สังเกตกิริยาเขา นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมีความสนใจหรืออะไรในตัวเรานะครับ เขาจะสมมุติเขาอยู่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มหาเรื่องนะครับค่อยๆเดินเดินเดินอาจจะเดินมาคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแต่ใกล้เราเข้ามาถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าโอเคที่จะสามารถ แตะไหล่หรืออะไรกันได้เนี่ยคุณสามารถแตะก่อนได้เลยนะครับเช่นเวลาพูดคุยกันอยู่ผมแนะนำหนึ่งทริคก็คือว่าคุณไอ้พวกเวลาคุยถ้าเกิดเขายิงมุกอะไรมาแล้วหัวเราะนะครับเวลาคุณหัวเราะนี่คุณสามารถจะหัวเราะแล้วก็แบบหัวเราะกัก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 อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามือไปแตะไหล่เขาตึ้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบตีเหมือนกับชอบใจในมุกเขาอะแล้วก็เอามือแตะโป๊ะไปหนึ่งทีปั๊บ ถ้าผู้ชายได้รับสัญญาณนี้นะครับเขาจะรู้สึกว่าอะ โอเค เธอแตะไหล่ฉันนั่นหมายความว่าฉันแตะไหล่เธอคืนได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่เขาจะคว้าเธอคุณมาอย่างนั้นนะในมุกต่อไปเวลาเขายิงมุกปุ๊บพอคุณแบบว่าพอคุณหัวเราะแล้วมือไปแตะไหล่เขาหนึ่งทีแล้วดึงมือกลับพอในอีกมุกหนึ่งที่เขายิงมาเนี่ยเขาก็อาจจะกล้าทำคืนกับคุณบ้าง
สมัยก่อนบอกว่ามันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้าคุณงัดมาใช้นะครับจะไม่มีใครสามารถทนทานได้คุณรู้บ้างหรือยังว่าในร้อยเล่มเกวียนนั้นมีอะไรบ้าง Flirting Bible รวมร้อยเล่มเกวียนนี้มาอยู่ในที่นี้สำหรับคุณแล้วนะครับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณต้องทำอย่างไรคุณวิธีคิดต้องทำอย่างไรวิธีเริ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับทัศนคติต้องทำอย่างไรนะครับต้องคิดอย่างไรในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับคนและทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากที่สุดรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ติดต่อ LINE แอดแล้วก็พูดคุยเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจนี้ได้สำหรับคอร์สนี้ดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดจำนวนระหว่างดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลาเจอกันใน Flirting Bible ครับ